สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ ฝรั่งครับ ครับ แต่ไม่ใช่ฝรั่ง ทั่วไปนะครับ ตอนนี้ที่สวนก็ เอาพันธุ์นี้มาปลูกนะครับพันธุ์นี้มาปลูกกำลังเขาเรียกว่าบ่มเพาะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฝรั่งตัวนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ แกะดูกันผ่าดูกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นะครับ รสชาติเป็นยังไงนะครับ แกะกันสดๆเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเพิ่งได้รับมา โอ้เขาส่งมานะครับ ส่งมานี่ก็เกือบ 5-6 วันแล้วนะครับ อยู่ในกล่องนะครับนึกว่าจะเสียนะครับแต่ก็ถือว่า พอดีช่วงเป็นอากาศหนาวด้วยนะครับเป็นอากาศหนาวด้วยนะครับ ก็ถือว่า เกือบ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้อ่ะผมมาให้ดู ค่อยๆแกะนะครับ เห็นอะไรออกมาแล้วนะครับ ว้าว ฝรั่งไส้แดงครับ หรือที่เราเรียกว่า หงเป่าสือครับนะครับคือมาปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหงเป่าสือนะฮะนะฮะ จะเป็นฝรั่งไส้แดง ครับเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ เนื้อนี่สังเกตดูนะ เม็ดในนี่จะ ค่อนข้างที่จะ น้อยมากครับนิดเดียวนะฮะ นิดเดียวนะครับ เม็ดจะน้อยมากนะฮะนะ เดี๋ยวเรา มาลองชิมดูนะครับ เพราะว่าเป็น ลูกแรกนะครับ ที่สวนเขาสั่งสวนเขามาปลูกเป็นก้าพันธุ์นะครับ แล้วก็ เขาส่งมาให้ชิมนะครับเขาส่งมาให้ชิมกันว่า อยากจะชิมรสชาติว่าหงเป่าสือเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงหวานไหมอ่ะพูดมากนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ ลูกแรกครั้งแรกนะครับ ลองดูครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ความหวาน ผมให้ที่ประมาณ 11-12 บิต ความหวานนะครับ ถือว่าหวานเลยนะครับ ใช้ได้ครับ ก็อีกเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับรสชาติหนึ่ง ยั่วน้ำลายยั่วน้ำลายครับ ถือว่าก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่จะมาตีตลาดนะครับ ตีตลาดเพราะตอนนี้ ในโซนภาคเหนือนี่ผมยังไม่เห็นนะครับ ผมได้อยู่อำเภอสารภีนะครับ อยู่หน้าวัดภาษาครับ ลองมาชมกันได้นะครับ โอเค รสชาติถือว่าผ่าน ครับ อร่อย พอๆกับกิมจูนะครับ ความหวานพอๆกับกิมจู รสชาติออกหอมนะครับ ออกหอมมาก ก็ฝากไว้ครับ ที่สวนเอาฮาว่านะครับ ก็คงอีกสัก 4-5 เดือนครับ คงยังไม่ได้ชิมกันนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของชิมก่อนนะครับ หรือว่าใครอยากชิมก็ณตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ วันนี้วันที่8 ธันวาคม 2564 ชิมกันได้นะครับ อร่อยครับผม การันตีว่าอร่อยครับเพราะงั้นไม่งั้นจะไม่มาปลูกแทนกิมจูนะครับ แต่กิมจูก็ปลูกได้นะครับ นี่เป็นอีกหลากหลายหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้ครับเยี่ยม ฝรั่งไส้แดงอ่ะยังไงก็ปอกให้หมดเลยละกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่สวยนะครับ แดงยังไงเป็นยังไง เนื้อน้อยครับ ว้าว นะครับ ฝรั่งไส้แดง ถือว่าก็เป็นอีก เมนูหนึ่งนะครับ อีกเมนูหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งที่ อยากให้ทุกท่าน ลองนะครับ อยากให้ทุกท่านลอง ว่า มีอีกประสิทธิภาพอีกอย่างหนึ่ง ฝรั่งไส้แดงหงเป่าซือ แต่พี่ของเขาก็ หงจวนซือ ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้ครับ9,000แพงครับ800กว่าบาท ยังไม่กล้าซื้อนะครับแต่เอาหงเป่าซือไปก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่าวันหลังจะมีคลิปดีๆ เอามาฝากให้นะครับ หงเป่าซื่อ สวนเอาฮาว่าหน้าวัดภาษาตำบลสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ